สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ จ้า มา ยายกับบ่มีหยังกะโจกข้าวเปียกนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ มามาค่ะ อันนี้โจ๊กไก่เด้อค่ะมื้อนี้ มีเลือดนำพร้อม โจ๊กไก่แต่ใส่หมูเด้งนะคะ จ้า มาค่ะมาแดงๆน้ำยายเลยเผ็ดๆเลย ซีดๆเลย ยายใส่ถ้วยน้อย ค่อยเห็น <laughs> หอมทอดกรอบๆมีปลาหมึกไข่น้ำโตหนึ่งจ้ะมามามา น้ำดีโด้แก้วหนึ่ง <laughs> แล้วก็ขาดไม่ได้ หลังจากกินแล้วส้มโอทองดีของแม่หวานจ้ะโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บค่ะ น้องภาพกินเบิดเครื่องหน่วยแล้วเด้อเหลือเครื่องหน่วยยายติ๋วจะกิน <laughs> บอกให้เพิ่นเมื่อคืนนี้มาค่ะเด้อมาแซ่บโจ๊กน้ำยายจ้ะ อากาศครึมๆอยากสด ยามมื้อเช้าพร้อมยายกินยาแล้วเด้อ มาเด้อน้องแอนกินข้าวนะแม่ สุรี มา กินข้าว เอฟ ซี สุขุสุคน คนใหม่คนเก่า หล่นถ้วยเด้อ ว่ามันจะใส่พริกหลายเด้อ พริกไทยยายก็มัก หอมๆสิใส่รส หน้าร้อน ยายจะมีแต่เสื้อจั่งซี้ใส่เด้อจ้ะ ลูกซื้อให้เป็นสิบกว่าโตพู้น เป็นโหล บ่เลือกสีบ่เลือกลาย ว่างามบ่งาม ท่านยายติ๋วยังบ่ได้ลำได้ล่าถ้ามันตัดไปก็แปลว่าเป็นน้ำโทรศัพท์ยายเด้อ ปลาหมึกน้ำ โจกไก่เป็นใส่เลือดน้ำ แซ่บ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  มา อิ่มต่างเขาไปแล้ว ยายติ๋วท่านกินกาแฟแล้วก็ได้กินข้าวเที่ยงโลด คือกัน เผ็ด ยายจะกินต่ออยู่เนาะค่ะเนาะ คลิปมันจะยาวจ้ะ ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามากดเลิฟกดไลค์กดไลค์ให้ยายเนาะค่ะเนาะ จ้า กะท่านผู้ใด <laughs> มีผู้หนึ่งล่ะค่ะมาตียายอยู่จ้ะ ท่านเพิ่นบ่มักกะให้เพิ่นกดผ่านไปเนาะค่ะเนาะอืม ผู้ใดมักผู้ใดนั่นก็เข้ามาเบิ่งชีวิตยาย คนป่วยคนหนึ่ง ที่ดำรงชีวิตแต่ละมื้ออยู่จั่งใดกินจั่งใดจ้ะยายก็ลงมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์จ้า บ๊ายบายไม่เจ็บไม่จนพ้นภัยวิกฤตไปด้วยกันนะคะ